อันนี้เป็นเป็นกรรไกรนะฮะต้นแบบนะครับ เป็นของของอะไรอาจารย์ของ
เป็นของจีนฮะแต่ว่าเป็นตัวที่ผม
ของจีน ใช้อยู่
ทำมาใช้อยู่
ทำอยู่ประจำ
ฮะใช้ประจำ
นะครับเนี่ยสร้างงานสร้างอาชีพได้เลยกรรไกรวันนี้นะฮะมีโอกาสได้มาเยี่ยมที่สวนบอนไซ อาจารย์ปองสายห้านะครับ ก็เลยท่านก็มอบเป็นอภินันทนาการนะครับ ให้ก็ขอบคุณอาจารย์มากนะครับ เดี๋ยวผมจะได้นำกลับไปใช้นะครับ เป็นเป็นคู่เลยเป็นอาวุธคู่มือ นะกระบี่คู่ใจนะครับ ขอบคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงนะครับ ท่านก็มีโอกาสก็แวะเวียนมานะฮะที่นี่มีบริการทั้งในส่วนของ ไม้กรณีศึกษาไม้ต้นแบบนะครับ ที่สวนแห่งนี้นะครับ อาจารย์ก็ให้คำปรึกษาฟรีแนะนำฟรีในส่วนของ center นะครับสำหรับเวิร์กช็อป นะครับ ติดต่อมาก่อนแล้วก็ในส่วนของออฟฟิศนะครับ จะมีบริการทั้งหมดเลยวัสดุอุปกรณ์ในการสร้างงานบอนไซนะครับ พบกันนะครับอาจารย์นะครับขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับอาจารย์ครับ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องชาว creator และชุมชนชาว YouTube ท่านที่นิยมชมชอบในงานปลูกต้นไม้งานบอนไซ นะครับ ในคลิปนี้ จะนำเสนอในเรื่องราวของเครื่องมือครับ เครื่องมือที่ใช้ในงานบอนไซนั้น นะฮะจำเป็นไหมก็ถือว่าจำเป็นอย่างยิ่งทีเดียวนะครับ เหมือนกับเราทำงานอื่น หรือทำงานใดๆก็แล้วแต่นะฮะถ้าเครื่องมือนั้นเหมาะสมกับงานก็สามารถที่จะให้งานนั้นเกิดประสิทธิภาพเป็นอย่างมากทีเดียวนะครับ เพราะนั้นงานบอนไซก็เช่นเดียวกันนะฮะสิ่งที่สำคัญยิ่งอย่างหนึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญก็คือ เครื่องมือครับ นะฮะนักเล่นบอนไซทุกท่านทุกคนต้องมี นะครับจะมีมากมีน้อยมีเท่าที่จำเป็น หรือจะมีครบมือก็ไม่เป็นไรครับ ในคลิปนี้ผมจะนำเสนอเท่าที่ พอจะใช้ได้ในเบื้องต้นก่อนนะครับสำหรับ ท่านมือใหม่นะครับเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่เข้ามาสู่งานบอนไซนะครับ ผมมีโอกาสได้เดินทางไปเยี่ยม สวนนะฮะไปชมสวนของอาจารย์ปองสายห้านะครับ ท่านก็ได้มอบเครื่องมือมาให้มาดูกันครับว่ามีอะไรบ้างที่จำเป็นนะครับในงานบอนไซครับ ครีมตัดแต่งกิ่งตัวนี้นะครับที่ใช้ในงานบอนไซนั้นอาจารย์ปอง สายห้าท่านอภินันทนาการให้มานะครับ เป็น กรรไกรแบบ ของจีนนะฮะ เรียกว่า กรมดำนะครับ นะเหมาะกระชับมือทีเดียวนะฮะ ผมก็ลองไม่เคยใช้นะครับนี่เป็นครั้งแรกที่ใช้กรรไกรแบบนี้ส่วนใหญ่นะครับ ในงานบอนไซนั้นเราจะใช้แบบนี้ครับ ผมใช้ขาวแดงนะฮะแบบนี้เรียกว่าด้ามขาวแดง ปัญหาของขาวแดงก็คือ ขึ้นสนิมนะครับ เพราะว่าเราใช้ในงานบอนไซเนี้ยส่วนใหญ่นี้หนีเรื่องน้ำไม่พ้นนะฮะ ผมก็พยายามทาน้ำมันไว้นะครับ อันนี้เป็นแดงน้ำเงินนะน้ำเงินแดงนี้ก็เหมือนกันนะครับเป็นสแตนเลสนะฮะเป็นของญี่ปุ่น นะฮะว่างั้นนะฮะของญี่ปุ่นหรือของไต้หวัน นะครับเป็นสแตนเลสครับไม่ขึ้นสนิมแต่ว่าสองตัวนี้ก็มีความแตกต่างกันนะครับ ถ้าตัวนี้เป็นของจีนนะครับแต่จะบึกบึนกว่า นะครับตัวนี้จะเปราะบางกว่านะเหมาะสำหรับการซอย ใบไม้เล็กๆนะครับ ส่วนขาวแดงนี้นะฮะบางท่านมีอันเดียวก็สามารถที่เดินท่องยุทธจักรบอนไซได้นะครับ นะบางท่านตัดลวดด้วยนะฮะใช้ส่วนโคนตัดด้วยจริงๆแล้วไม่ไม่ไม่สมควรที่จะไปตัดลวดนะครับ นี่เป็นเป็นกรรไกรนะว่าด้วยกรรไกรก่อน กรรไกรตัดแต่ง ใบกิ่งเล็กนะครับ นี่เหมือนกันครับตัวนี้ก็เป็นของ น่าจะเป็นของจีนนะครับ ผมซื้อมาเป็นชุดเลยแต่ก่อนหน้านั้นนะครับ ซื้อมาเป็นชุด นะราคาก็จำไม่ได้แล้วครับเนี่ยฮะท้องเรือ แล้วก็ ปากนกแก้ว และกรรไกรตัดตัดแต่งนะฮะตัดแต่งกิ่ง นะครับแบบนี้นะครับนี่เป็นชุดนะครับ ถ้ามีครบตัวนี้ก็ท่องยุทธภพได้เลยนะครับ ส่วนกลุ่มนี้นะครับ แทนได้นะครับตัวใดตัวหนึ่งแทนได้ แต่ที่ผมจะนำเสนอตัวนี้นะครับเวลาท่านถ้าท่านใดยังไม่ซื้อหรือซื้อไปแล้วอยากจะทดลองนะครับ ตัวนี้นี่แข็งมากครับ ตัดลวดขนาดเล็กได้เลยครับแบบนี้นะฮะ เขาบอกรับประกันนะฮะอาจารย์ปองบอกรับประกันเลย ซึ่งอาจารย์ปองท่านใช้อยู่นะครับเป็นเป็นกรรไกรเซียนใช้ผมก็เลยลองนำมาดูนะฮะเผื่อตัวเอง เอ่อจะทำไม้เก่งขึ้นบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ ตัวนี้นะฮะถ้า พอมีนะฮะพอมีจำหน่ายอยู่นะฮะใครสนใจก็มาที่ตลาดต้นไม้เจ้าจอมนะครับ ราคาไม่แพงครับกลุ่มนี้นะครับ มีครบนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกตัวหนึ่งนะฮะที่สำคัญ คือท้องเรือ ปากนกแก้วนี้ก็ก็จำเป็นไหมก็ถ้ายังยัง ยังไม่เอาก็ได้ครับแต่ท้องเรือนี่สำสำคัญมากครับมีสองตัวนี้ก็ พอแล้วครับ นะผมแนะนำเบื้องต้นเลยท่านใดที่ต้องการซื้อเครื่องมือจริงๆแล้วเอาสองตัวนี้ก่อน ท้องเรือกับ กรรไกรตัวนี้นะครับ สองตัวนี้พอฮะสามารถที่จะสร้างสรรค์งานได้อย่างมากมายเลยทีเดียวในส่วนของการตัดลวดนะฮะเราก็ใช้ครีม ทั่วไปนะฮะเป็นครีมตัดลวด นะตามร้านก่อสร้าง นะครับตามร้านวัสดุก่อสร้างต่างๆได้เลยนะครับ นะฮะพวกนี้เป็นต้องต้องมีเหมือนกันนะฮะ ตัวนี้ก็ต้องมีเพราะว่าถ้าเราไม่มีตัวนี้นะฮะเวลาเราเข้าลวดตัดลวดเรามาใช้ตัวนี้แม้จะตัดลวดได้ก็จริงแต่ว่าก็ทำให้เขาเสียคมได้นะครับ อีกตัวหนึ่งนะฮะที่จะต้องแนะนำเลย ก็คือครีมปากยาวฮะ ปลาอ่าปากปลากระทุงหรือปากปลาหลดนะฮะลักษณะนี้ เวลาเราเข้าลวดนะฮะบิดลวดคลายลวด อ่าส่วนตัวนี้นะฮะจะมีหรือไม่มีก็ได้นะฮะเป็นครีมที่จะช่วยในในส่วนอื่นนะครับในหลายส่วนทีเดียวเกี่ยวกับงานลวดนะครับ ผมจะให้ดูท้องเรือนะฮะตัวนี้ก็ราคาก็อยู่ที่ประมาณหลักพันนี่นะฮะ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูก่อนนะครับ ท้องเรือ นะครับ ผมก็ยังไม่ดูเลยนะฮะ อ๋ออันนี้ก็พอใช้ได้ครับ พอใช้ได้อยู่ นะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับตัวละประมาณพันหนึ่งนะครับ มียี่ห้อด้วยนะของจีนครับของจีน เรามือใหม่เราก็ใช้แค่นี้ก่อนก็ได้นะครับ ถ้าเรามีเงินแล้วนะฮะเราค่อยซื้อของญี่ปุ่นของญี่ปุ่นน่าจะอยู่ที่ สองพัน อัพนะครับ นะครับอันนี้เป็นท้องเรือ นะเดี๋ยวผมจะให้ดู อันนี้ อันนี้ขาวแดงนะฮะขาวแดง ขาวแดงผมก็สำรองไว้นะเผื่อแฟนคลับมาหลายตัวอยู่นะครับ แล้วก็เป็นครีมที่นำเสนอไปแล้วนะครับ พอมีอยู่นะครับ อ๋อไม่ไม่แพงครับต้องมาดูนะฮะพร้อมทั้งวัสดุอุปกรณ์ นะเราก็เอาเท่าที่จำเป็นนะครับ ผมจะ แนะนำเรื่องลวดอีกนิดหนึ่งนะฮะมีแฟนคลับถามมา ว่า ลวดนั้นนะครับ เป็นลวดอะไรนะลวดงานก่อสร้างใช้ได้ไหม ลวดในงานบอนไซนั้นจะเป็นลวดโดยเฉพาะนะครับนี่เป็นของจีนของไต้หวันมั้ง นะครับถ้าเป็นของญี่ปุ่นก็จะแพงนิดหนึ่งนะครับ ผมก็ใช้ของจีนนะฮะจะมีทั้งสีดำและสี สีน้ำตาลนะครับอย่างเงี้ยฮะ ลวดในงานบอนไซเป็นลวดเฉพาะนะครับเป็นอลูมิเนียม เคลือบสีมาแล้วนะครับแต่เวลาเราใช้ไปสีก็จะหลุดเหมือนกัน นะครับแต่เป็นอลูมิเนียมไม่เหมือนของไทยนะฮะอลูมิเนียมไทยนั้นจะแข็ง ส่วนของจีนนั้นก็จะ ของนอกนั้นจะ อ่อนนิ่มนะครับ ทีนี้ ในส่วนของเบอร์นะฮะมันจะมีเบอร์หนึ่ง หนึ่งจุดห้า สอง สองจุดห้า สามจุดห้า สี่เบอร์ห้าอะไรเงี้ยนะฮะ เขาเขานับยังไง ก็คือดูจากขนาดนะครับ ขนาดมิลสองมิลสามมิลอย่างเงี้ยฮะนี่ขนาดของเส้นนะฮะเล็กใหญ่นั่นเองนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะมา ลองทดลองใช้นะครับกรรไกร ที่อาจารย์ปองสายห้านะครับมอบมานะครับมอบอภินันทนาการให้มานะครับ คมมากครับเหมาะมือนะฮะน้ำหนักเหมาะมือ นะฮะก็คนคนละอารมณ์กับกับตัวนี้นะครับ คนละอารมณ์เลยนะฮะความยาวเท่ากันนะครับ นะ โอ้โห น้ำหนักดีมากครับ ใช้ได้เลยครับ มีอาวุธนะฮะมือกระบี่นี่ต้อง อมีกระบี่คู่ใจนะครับ ที่เหมาะสมนะครับถึงจะ ท่องยุทธภพได้นะครับเพราะนั้น บอนไซเองนะฮะ คนที่สร้างงานบอนไซก็เหมือนกันนะครับจะต้อง มี เอ่อ อาวุธคู่กายนะครับกระบี่คู่ใจ นะครับเดี๋ยวเก็บรายละเอียดก่อนนะฮะ เดี๋ยวเข้าลวดเก็บรายละเอียดก่อน นะครับ คมดีมากเลยครับ นะฮะ ดอกแก้วนี่กำลังออกดอกนะแก้วเวลาเราสร้างงาน เข้าลวดแล้วก็ตัดแต่งนะครับ แก้วธรรมดานะฮะแก้วแคะทั่วทั่วไปเนี่ยเวลาเรานำมาสร้างงานแล้วก็จะเป็นการ เพิ่มมูลค่านะครับเขาออกดอกดีมากเลยครับ ออกดอกออกมาหอมด้วยนะครับ เขาลวดไว้ก่อนนะครับ การสร้างแก้วนะฮะเพิ่มเติมนิดหนึ่งฮะจากเครื่องมือ การสร้างไม้นะฮะ แก้วแคะทั่วไปนี่แหละนะฮะ เราเลือกกิ่งนะครับที่ลงตัวแล้วนะครับมาก็จะสามารถสร้างงานได้เลย นะครับ หนึ่งสองสามก่อนนะฮะถ้าหนึ่งสองสามได้ก็จะสวยครับไม้สูงต้น แล้วก็ได้ดอกนะครับ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Da, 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 da.